หลุมอากาศคืออะไร มาวันนี้เรามากับความรู้นิดนึง โดยหัวเรื่องเนี่ยก็คือหลุมอากาศคืออะไร หน้าตามันเป็นแบบไหน คล้ายกับหลุมบนถนนในไทยหรือเปล่า เชื่อว่าคนส่วนมากเนี่ยก็น่าจะรู้จักคำว่าหลุมอากาศกันพอสมควรครับ แต่ก็น่าจะมีอีกหลายคนที่นึกหน้าตาของหลุมอากาศไม่ออก รวมถึงตัวผมเองด้วย เพราะงั้นเราก็มาทราบข้อมูลไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับคำว่าหลุมอากาศครับเป็นคำที่มีเฉพาะในภาษาไทยเท่านั้น ซึ่งผมว่านี่เป็นการเลือกใช้คำที่ทำให้เห็นภาพได้มากที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ เพราะถ้าถามว่าเวลาเดินตกหลุมเราจะรู้สึกยังไง ก็คงจินตนาการได้ไม่ยากใช่ไหมครับ ซึ่งแม้ว่าในไทยเราเนี่ยจะใช้คำว่าหลุมอากาศ แต่ว่าต่างชาติหรือว่าหลักสากลเนี่ยเขาจะใช้คำที่ให้ความหมายออกไปทางกลางๆครับ นั่นก็คือคำว่า turbulence ซึ่งแปลว่าความปั่นป่วนนั่นเองครับ โดยหลักในการอธิบายเกี่ยวกับหลุมอากาศ เพื่อให้คนทั่วไปเข้าใจเนี่ยก็มีการอธิบายหลากหลายวิธีด้วยกันครับ แต่ผมขอหยิบยกวิธีการอธิบายที่ฟังแล้วดูเข้าใจง่ายดี มาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันครับ โดยหลักการเนี่ยก็คือลองนึกภาพว่าการที่เครื่องบินที่มีน้ำหนักเป็นตันๆจะบินอยู่บนฟ้าได้นั้น มันต้องอาศัยการเคลื่อนไหวของอากาศในการหนุนให้ลอยตัวครับ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพเนี่ยก็คือ มันก็เหมือนกับเรือที่ใช้การหนุนของน้ำในการล่องไปที่ต่างๆนั่นเองครับ ซึ่งเมื่อใดที่เครื่องบินเจอหลุมอากาศขึ้นมา ความรู้สึกเนี่ยมันก็ไม่ค่อยต่างจากเรือที่แล่นไปบนระลอกคลื่นนั่นเอง ต้องบอกว่าการเปรียบเทียบแบบนี้เนี่ยทำให้เห็นภาพชัดเจนดีครับ แล้วหลุมอากาศเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง ผมเล่าอย่างนี้ครับ ก็คือหลุมอากาศมักมีสาเหตุส่วนใหญ่มาจากพายุ แล้วก็กระแสลมแปรปรวนเหนือเทือกเขา ซึ่งหลุมอากาศเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นเพราะฝนฟ้าคะนองเท่านั้นนะครับ แต่มันยังมีความปั่นป่วนอีกรูปแบบหนึ่งที่เรียกว่า clear air turbulence หรือความปั่นป่วนในอากาศแจ่มใสครับ ซึ่งตามชื่อก็บอกแล้วครับว่าอากาศแจ่มใสไม่มีเมฆแล้วก็ไม่สามารถมองเห็นได้ทำให้หลุมอากาศชนิดนี้เนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ที่น่ากังวลอยู่เหมือนกันครับ เพราะมันตรวจจับได้ยาก โดยความปั่นป่วนประเภทนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นรอบๆกระแสลมกรดหรือที่เรียกว่า jet stream ที่พัดผ่านเครื่องบินจากด้านหลัง พบได้ทั่วไปที่ความสูง 40,000 ถึง 60,000 ฟุต ซึ่งความรุนแรงของหลุมอากาศเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ระดับ baby ไปจนถึงระดับบอสเลยทีเดียวครับ อย่างระดับแรกที่เป็นระดับ baby เนี่ยมันก็จะสั่นสะเทือนในระยะขึ้นลงไม่เกิน 1 เมตร ซึ่งคนที่นั่งเครื่องบินบ่อยๆ ก็น่าจะเคยเจอกันครับ มันจะวูบๆท้องนิดนึงไม่มีอะไรมากครับ อารมณ์เหมือนกับขับรถบนถนนกากๆประมาณนั้นครับ ส่วนการสั่นสะเทือนระดับกลางเนี่ยก็จะมีระยะขึ้นลงอยู่ที่ 3-6 เมตร โดยระดับนี้เนี่ยก้นของเราจะเริ่มลอยออกจากเบาะแล้วครับ ซึ่งเขาว่ากันว่าความรู้สึกเนี่ยมันก็เหมือนกับไปเล่นไวกิ้งที่สวนสยามประมาณนั้นครับ ส่วนการสั่นสะเทือนระดับบอสจะมีระยะขึ้นลงอยู่ที่ 30 เมตรเลย โดยผู้โดยสารเนี่ยอาจจะลอยออกจากเบาะแล้วตกลงกระแทกกับที่นั่งอย่างแรง ซึ่งระดับนี้ครับถ้าผู้โดยสารไม่ได้คาดเข็มขัดแล้วก็ตัวปลิวไปทั่วเครื่องแน่นอนครับ ยกตัวอย่างอย่างเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดไปเมื่อช่วงกลางเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาครับ โดยเป็นเหตุการณ์ที่เครื่องบิน Boeing 777-300ER ของสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์เที่ยวบิน SQ321 ตกหลุมอากาศอย่างรุนแรง โดยตอนนั้นครับเครื่องบินถูกเหวี่ยงขึ้นลงอย่างรุนแรงอยู่ที่ 30 เมตร ไปจนถึง 100 เมตรเลยทีเดียว ส่งผลให้ต้องมีการลงจอดฉุกเฉินที่สนามบินสุวรรณภูมิ โดยเหตุการณ์นั้นครับนำไปสู่การเสียชีวิตของผู้โดยสาร1คน แล้วก็มีคนบาดเจ็บอีกจำนวนมากเลยด้วยครับยังไงก็ตามครับแม้ว่าเราจะสามารถตรวจจับหลุมอากาศได้แต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะตรวจเจอทุกครั้งไปเพราะฉะนั้นครับถ้าใครไม่อยากกลิ้งไปทั่วห้องโดยสารเนี่ยผมขอย้ำเลยนะครับว่า safety first เนี่ยสำคัญมากๆเพราะฉะนั้นครับเวลาขึ้นเครื่องบินพอเราเดินถึงที่นั่งปุ๊บให้เราเนี่ยเอามือจับเข็มขัดขึ้นมาดูเลยครับถ้าเช็คดูแล้วมันสั้นเกินไปก็แปลว่าคาดไม่ถึงแต่ถ้ามันยาวเกินไปก็แปลว่าเกินคาดอะไรอะ
Emotional damage.
ตอนนี้เนี่ยร้านเรามีโปรโมชั่นเฟี้ยวๆมานำเหนอครับถ้าซื้อเสื้อยืดสกรีน1ตัวแถมฟรีไปเลยอีก1ตัวทุกแบบทุกสีทุกไซส์ก็1แถม1หมดเลยมาดูมามองกันได้เลยนะครับส่วนใครที่อยากลองเนี่ยก็มาที่ร้านได้เลยนะฮะมาอุดหนุนกันเยอะๆเด้อ
ฮัลโหล 2024 ปีนี้ Clearance Sale ลดสูงสุด 75%และเข้าร่วมมากกว่า 40 แบรนด์ เฮ้ย เยอะไปปะ แอบกระซิบนะคะว่ามี 511 คอนดอร์แล้วก็วิกทอสด้วย เริ่ม 15 มีนาคม ไปจนกว่าสินค้าจะหมดทุกช่องทางที่ขึ้นตามนี้เลย ไป